พามารู้จักย่านาง ย่านางเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และสรรพคุณหลากหลาย ทั้งในด้านการแพทย์แผนไทย และการบำรุงสุขภาพ สรรพคุณด้านการแก้ไข้ ช่วยลดไข้ แก้ไข้หวัด และแก้ไข้มีอาการผิดสำแดง ด้านการดับพิษ ช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ และถอนพิษสำแดงอื่นๆ ด้านบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ และบำรุงร่างกายโดยรวม ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอย และชะลอวัย ด้านเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกาย ด้านบำบัดอาการ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องเฉียบพลัน ท้องเสีย ท้องผูก และอาการอื่นๆ ด้านป้องกันโรค ช่วยป้องกันและรักษาอาการโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคตับอักเสบ โรคหอบหืด และโรคมะเร็ง ด้านการบำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณกระชับเต่งตึง และช่วยลดอาการอักเสบของผิวหนัง ด้านอื่นๆ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด รักษาอาการตกขาว การนำไปใช้ประโยชน์ ด้านการรับประทาน สามารถนำใบย่านางมาประกอบอาหาร เช่น แกงหน่อไม้ หรือนำมาคั้นน้ำดื่ม เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ด้านการแปรรูป นำใบย่านางมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เจลลี่ย่านาง สบู่ แชมพู และเครื่องดื่มสมุนไพร การใช้ภายนอก น้ำย่านางสามารถนำมาทาผิวเพื่อลดอาการอักเสบของผิวหนัง และรักษาอาการส้นเท้าแตก ข้อควรระวัง ผู้ที่มีอาการเย็นเกินไป ควรระมัดระวังในการรับประทาน ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน